เกษตรมูลค่าสูงคืออะไรอะคะ
คำว่าเกษตรมูลค่าสูงมันมีหลายวิธีการไม่ได้มุ่งไปที่การผลิตเยอะๆเอามากองขายแข่งกันทำคุณภาพดีอย่างเดียวก็ไม่ใช่ค่ะผู้บริโภคควักเงินแล้วจ่ายตังค์เพื่อซื้อทุเรียนลูกหนึ่งต้องมีเฉียดพันเขาจะมั่นใจ
ใช่ อืม
เป็นมูลค่าทางจิตใจมูลค่าในการทำสวนมันมีประมาณ3ปัจจัยที่ทำให้เกษตรกรต้องวางแผนเพราะตอนนี้ถ้าเราไม่ปรับตัวต่อไปเราก็ต้องโดนบังคับให้ปรับตัว
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรมิติใหม่ NEXT GEN ปรับวิธีคิดเปลี่ยนวิธีทำค่ะ วันนี้จะพาไปทำความรู้จักกับคำว่าเกษตรมูลค่าสูงค่ะ ที่เป็นหนึ่งในทางเลือกของเกษตรยุคใหม่นี้นะคะ ที่ไม่ได้เป็นแค่การปลูกแล้วก็เพิ่มปริมาณอย่างเดียวแล้วนะคะ แต่พูดถึงเรื่องของการวางแผน สร้างความแตกต่าง เพิ่มมูลค่ากับสิ่งเดิมให้กลายเป็นโอกาสค่ะ เทรนด์นี้น่าสนใจแค่ไหนนะคะ ใครๆก็สามารถที่จะเริ่มต้นได้จริงหรือไม่ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะคะ กับคุณเพ็ญรพีทองอินผู้เชี่ยวชาญด้านส่งเสริมและจัดการการผลิตไม้ผลไม้ยืนต้นและยางพาราจากกรมส่งเสริมการเกษตรค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเพ็ญรพีต้องสอบถามก่อนเลยนะคะว่าเกษตรมูลค่าสูงค่ะ
ค่ะ
อยากให้อธิบายให้ฟังหน่อยว่าคืออะไรอะค่ะ
ก็คือว่าความหมายของมันนะคะเป็นการทำเกษตรแบบประณีตที่แตกต่างไปจากวิธีแบบเดิมค่ะ คือเกษตรกรเนี่ยเขาจะมีความพิถีพิถันในการผลิตสินค้าเกษตรในฟาร์มในแปลงของเขาตั้งแต่ขั้นตอนการผลิต
อืม
จะต้องมีการวางแผนค่ะมีการคิดวิเคราะห์เพื่อจะผลิตสมมติว่ายกตัวอย่างทุเรียนนะคะที่อยู่ในแปลงปลูกคำว่าเกษตรมูลค่าสูงไม่ได้มุ่งไปที่การผลิตเยอะๆนะคะต้องผลิตเยอะๆเอามากองขายแข่งกันนะคะ
อืม อืม ใช่
มันมีหลายวิธีการหรือทำคุณภาพดีอย่างเดียวก็ไม่ใช่ค่ะ
อืม
สามารถใช้ความคิดของตัวเองในการต่อยอดเพื่อจะสร้างให้ราคาเมื่อขายทุเรียนเนี่ยสูงขึ้นนะคะ
อืม
เช่นการสร้างแบรนด์การขายนะคะ
ค่ะ
การใช้เทคโนโลยีการคิดวิเคราะห์การจัดการสวนก่อนการเก็บเกี่ยวการเตรียมแปลงนะคะหรือทำสวนทุเรียนของตัวเองเนี่ยให้มัน รองรับกับสภาพการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศแล้วทุเรียนก็สามารถออกมาได้นะคะรสชาติยังคงเดิมคุณภาพคงเดิมอย่างนี้เราก็เรียกว่าการทำเกษตรมูลค่าสูง
ค่ะ ทีนี้อยากจะให้ยกตัวอย่างให้เข้าใจหน่อยว่าถ้ามีสวนทุเรียนอยู่แบบนี้ค่ะจะเพิ่มมูลค่าเขายังไงนะคะในสวนเนี่ยยกตัวอย่างว่ามีการจัดการเนี่ยต้องทำยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะก็คืออันดับแรกเราต้องเข้าใจก่อนว่าพอเราอยากจะทำเกษตรมูลค่าสูงนะคะมันมีประมาณ3ปัจจัยในภาวะปัจจุบันค่ะที่ทำให้เกษตรกรรายนั้นนะคะเขาต้องวางแผนปัจจัย3ปัจจัยนี้อันดับแรกเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
อืม อืม
เอลนิโญกับลานิญามันเป็นศัพท์ที่คู่กันในช่วงต้นปีเอลนิโญก็คือว่าทำให้อากาศเนี่ยมันร้อนขึ้นร้อนแรง พอมาประมาณปลายปีนะคะ สิงหากันยาก็จะเกิดพายุฝนน้ำท่วมก็คือเป็นภาวะลานิญา
อืม
ปัจจัยแรกต่อมาค่ะปัจจัยที่2เรื่องของผู้บริโภค ซึ่งตอนนี้เป็นเรื่องของภาวะทางโภชนาการที่บกพร่องเช่นเราเป็นโรคเบาหวานหรือความดัน
ค่ะ
แต่ว่าเป็นโรคที่ไม่ติดต่อแต่ผู้บริโภคยังมีภาวะความต้องการในการจะบริโภคสินค้าบริโภคทุเรียนบริโภคอาหารใดๆนะคะแต่เขาต้องคิด
อืม
เพราะว่ามันมีผลกับสุขอนามัยมีผลกับสุขภาพตัวเอง
อืม
และในส่วนที่3ค่ะคือเรื่องของเศรษฐกิจที่มีความตึงตัวสูงขึ้น
อา ค่ะ
เราต้องใช้เงินมากขึ้นในการจับจ่ายใช้สอยเพื่อได้ก๋วยเตี๋ยวชามเท่าเดิม
ถูกต้อง
ซื้อไป 70-80 หลักๆ3ปัจจัยเนี้ยพอเกษตรกรเขาทราบและเขาเข้าใจค่ะเขาต้องกลับมาวางแผนถ้าเขาจะต้องผลิตทุเรียนขึ้นมา1ไร่นะคะดังนั้นผลิตทุเรียนขึ้นมา1ไร่ต้องจัดการให้ตอบสนองค่ะกับสภาพความเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ
อืม ค่ะ อืม
1การจัดการสวนนะคะที่ปลอดการใช้สารเคมีก่อนถ้าทุเรียนลูกนี้ไปถึงผู้บริโภคที่เป็นเบาหวานความดันทานได้ค่ะแต่ต้องทานแล้วมั่นใจและปลอดภัย
อืม อาถูกต้อง
ดังนั้นทุเรียนลูกนี้ปลอดสารทุเรียนลูกนี้ปลูกได้ในสวนที่มีการจัดการสวนที่รองรับแล้วต้านกับสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลง
อืม
สมมติว่าโลกร้อนขึ้นในช่วงเมษามีนาคมนะคะ
ค่ะ
เกษตรกรต้องคุมโคนต้นเพื่อรักษาความชื้นแล้วก็จัดการวัสดุเหลือใช้ภายในแปลง
อืม อืม
คือไม่ให้มันรกให้มันมีความสะอาดอันเนี้ยเขามีการบันทึกข้อมูลมีการจัดการนั่นคือการวางแผนแล้วก็ปราณีตมากยิ่งขึ้นถ้าแต่ก่อนอาจจะไม่ทำแต่ถ้าทำเกษตรมูลค่าสูงเนี่ยใส่ใจทุกขั้นตอนการผลิตพอเขามีวิธีการแบบนี้นะคะมันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเรื่องราวให้ตัวเองมีอัตลักษณ์มีตัวตนว่าพอจะจำหน่ายทุเรียนเข้าสู่ตลาดทุเรียนมีสตอรี่การได้มา
อืม อื
เป็นมูลค่าทางจิตใจมูลค่าในการทำสวนเห็นไหมคะ
ม อืม
คือและสวนนี้ยังเป็นสวนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม
ค่ะ
คือลดการใช้ปุ๋ยเคมีลงมาเพราะมีการไปวิเคราะห์ดินมีการไปวิเคราะห์น้ำก็จะใช้ปุ๋ยลดลงใช้ปุ๋ยทำความจำเป็นปุ๋ยมันจะไม่เหลือเฟือพอมันไม่เหลือเฟือมันไม่สะสมให้เกิดก๊าซเรือนกระจกภายในสวน
อืม
สวนก็จะไม่ร้อนก็เป็นสิ่งที่เขาขายได้แล้วค่ะเป็นเรื่องราวที่เขาทำจริงๆนะคะแต่ต้องทำจริงแล้วเอาไปขาย ทีนี้การบอกเล่าเรื่องราวตัวนี้นะคะก็จะไปสะท้อนแล้วค่ะผู้บริโภคควักเงินแล้วจ่ายตังค์เพื่อซื้อทุเรียน
ใช่
ลูกหนึ่ง 2-3 โลโลหนึ่ง150 ถึง 200ลูกหนึ่งต้องมีเฉียดพันนะคะถ้าลูกดีๆลูกใหญ่ๆ
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
นี่เขาจะมั่นใจ
อืม
กับภาวะเศรษฐกิจที่ตึงตัวเราได้ทุเรียนคุณภาพดีทุเรียนที่ปลอดสารทุเรียนที่เกษตรกรคนนี้ใส่ใจกับสิ่งแวดล้อมมากคือเข้าใจแต่เนี้ยเป็นหลักหนึ่งของการทำมูลค่าสูงแบบแนวใหม่เห็นไหมคะว่าเขาไม่ได้แข่งขันว่าจะต้องทำทุเรียนให้ได้เนี่ยไร่หนึ่ง2 ตันทำแค่ตันเดียวก็พอ
อืม อ๋อ
ค่ะแต่ว่าตันหนึ่งเนี้ยมีสตอรี่มีวิธีการคิด มีเรื่องราวมีความปราณีตมีการประดิษฐ์ประดอยประดิษฐ์ประดอยทางความคิดประดิษฐ์ประดอยในการใส่ใจที่เอาหลักทุกอย่างที่เต็มที่นะคะเขาจะทำมาดังนั้นพอผู้บริโภคเรากลับเข้าไปอะค่ะได้รับสินค้าที่มีมูลค่าทางจิตใจแล้วก็มีมูลค่าสูงสำหรับเกษตรกรที่ได้ลงทุนไป
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ ก็คือหมายความว่านอกจากว่าจะทำมาอร่อย ทำมามีคุณภาพเนื้อดี
ค่ะ
เคาะแล้วเสียงแบบอู้แบบนี้เลย ทานแล้วอร่อยอย่างเดียว แต่ว่าให้กับเทรนด์ที่เปลี่ยนไปกระแสโลกที่คนรักสุขภาพมากขึ้นแบบนี้นะคะทุเรียนก็ยังขายได้อยู่
ค่ะต้อง
แต่ว่าใส่ใจนิดนึงนะคะว่า story ของเรานั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีลูกค้าทราบว่ามีการบริหารจัดการในสวนของเราเนี่ยแบบโอ้รักโลกด้วยอะ
ค่ะถูก
ทุเรียนลูกนี้มาจากสวนที่รักโลกด้วย แล้วก็ยังใส่ใจเรื่องของแบบว่าการปลอดสาร เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะรู้สึกว่าทุเรียนทั่วไปที่วางขายอาจจะได้ราคาประมาณนี้ ทีนี้เราขยับขึ้นมาเพิ่ม story มากขึ้น อาจจะขายเพิ่มเงินได้มากอีกนิดนึงแบบนี้ถูกไหมคะ อยากให้ยกตัวอย่างกลุ่มเกษตรกรค่ะ ที่เขาปรับตัวมาทำเป็นเกษตรมูลค่าสูงอะค่ะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นยังไงบ้างค่ะ
ค่ะก็ตัวอย่างมีหลายกลุ่มนะคะเอาใกล้ๆกรุงเทพก่อนก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะเป็นกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่กล้วยไม้ค่ะที่อำเภอกระทุ่มแบนตำบลหนองนกไข่นะคะวิธีการของเกษตรกรกลุ่มนี้นะคะก็อย่างที่บอกว่าวิเคราะห์ข้อมูลเก็บข้อมูลย้อนหลัง3ปีทีนี้กล้วยไม้อะค่ะ
อืม ค่ะ
ต้องซื้อขายตามเกรดเราจะเห็นช่อกล้วยไม้ที่วางขายทีเนี้ยเขาต้องทำช่อยาวแต่ให้มีดอกใหญ่
อืม อืม ค่ะ
ค่ะจะเป็นเกรดซูเปอร์เลย AA ปรากฏว่ากลุ่มเกษตรกรกลุ่มนี้มีความประสงค์อยากจะเพิ่มสัดส่วนเกรด AA เนี่ยให้มันมาก
อืม
ตลาดต้องการค่ะเขามีตลาดอยู่แล้วทั้งตลาดส่งออกต่างประเทศหรือว่าตลาดในประเทศเราก็มาดูว่าเราจะเพิ่มเกรดให้เกษตรกรได้สูงขึ้นอย่างไรก็คือ
ค่ะ
1 อย่าให้มีแมลงศัตรูมาระบาดมากัดกินช่อดอกในช่วงที่ดอกกำลังจะบาน
อืม
ก็ใช้กับดักกาวเหนียว
อื
ไปติดตั้งแต่มันเป็นวิธีที่เกษตรกรเขาเข้าใจอยู่แล้วค่ะ
ม ค่ะ
แต่เราเพิ่มเข้าไปแล้วก็บอกวิธีการต่อมาคือเรื่องของการให้น้ำกล้วยไม้คือน้ำต้องถึงเพราะเป็นไม้ดอกเขตร้อนที่ต้องมีความชื้นทีเนี้ยช่วงที่เซนซิทีฟคือดอกอาจจะมีการหลุดร่วงถ้าน้ำไม่ถึงหล่อเลี้ยงไม่ดีนะคะแล้วกล้วยไม้เนี่ยเป็นรากอากาศไม่มีวัสดุปลูกไม่มีดินเหมือนทุเรียนต้องพ่นหมอกให้มีความชื้นดอกก็จะเติบโตดีได้ดอกใหญ่และช่อยาว
อืม อืม
เนี่ยค่ะพอเขาทำได้ในจุดนี้นะคะ กำลังการผลิตเขามีเพราะว่าในกลุ่มเนี่ยพร้อมที่จะมุ่งไปที่เป้าหมายเดียวกันเขาก็ขายได้ แพ็คช่อสวยงามนอกจากนี้ค่ะการทำมูลค่าสูงของกลุ่มกล้วยไม้กลุ่มนี้นะคะยังมีเรื่องราวอีกกล้วยไม้ดอกเล็กๆที่ปลิดทิ้งหรือว่าต้องโดนคัดทิ้งหรือร่วงหล่นนะคะก็ไม่ได้เสียประโยชน์ ก็เอามาทำช่อพวงมาลัยสวยๆเป็นพวงมาลัยยาวๆที่เราเห็นนะคะในตามงานพิธีอะค่ะ
ค่ะ อืม
กลุ่มนี้ก็คือเอามาทำแล้วก็ขายได้มูลค่ามันเปลี่ยนไปเลย
โอ้
แล้วก็
จากที่ต้องทิ้งด้วยซ้ำ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นการช่วยเหลือแรงงานของผู้สูงอายุ
อืม
แรงงานของชาวบ้านที่อยู่ข้างๆเคียง
ให้มีรายได้
ว่างงานอยู่ก็มานั่งทำพวงมาลัย ซึ่งมันก็ทำให้มูลค่าเนี่ยมันสูงขึ้นมาจากการต่อยอด อันนี้ทางกลุ่มเขาก็คุยกัน นี่เป็นภาพหนึ่งของกลุ่มสินค้ากล้วยไม้
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นด้านการอุปโภคด้วยสายตา
ค่ะ ค่ะ
ใช้ความพึงพอใจทางสายตานะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างแรก
อืม ก็คือเพิ่มเงินได้แน่นอน
ทีนี้ยกตัวอย่างเพิ่มอีกหนึ่งตัวคือ สมมติทุเรียนกับมะม่วงนะคะ จะคล้ายเพราะว่าเป็นตระกูลของไม้ผลเขตร้อน
อืม
ตรงนี้เรามาดูว่า2ตัวนี้นะคะทำมูลค่าสูงยังไง ทุเรียนนะคะ ยกตัวอย่างเช่นกลุ่มทุเรียนที่อำเภอหลังสวนตำบลหาดยาย
ค่ะ
ในกลุ่มเขาก็เก็บข้อมูลเหมือนกัน มีการวิเคราะห์ปัญหา แล้วก็ปัญหาของทุเรียนนะคะ อยู่ที่การจัดการสวน อยู่ที่การควบคุมต้นทุนการผลิตในแปลงแต่ทุเรียนยังต่อยอดต่ออีกว่าเขาไปทำต่อเรื่องของการทำโลคาร์บอน
อืม
อยากซื้อขายคาร์บอนเครดิตในอนาคต เพื่อเป็นการสร้างมูลค่าสร้าง story ในแปลงตัวเอง
โอ
ไป้ไกลค่ะ ไปลึกแล้วค่ะ
โอ้
ก็ต้องเริ่มวางแผน เริ่มจดบันทึกกิจวัตรการให้ปุ๋ยประจำวัน
อืม
และกิจวัตรการให้น้ำการดูแลในแต่ละวันในแต่ละวันค่ะ เป็นข้อมูลที่ละเอียดมาก
อืม
เพื่อจะบอกว่าภาวะการดูแลหรือการจัดการสวนทุเรียนที่หาดยายเนี่ยทำอย่างถูกต้องและถูกสุขอนามัย
อา
มีการใช้ปุ๋ยตามค่าวิเคราะห์ดินเป๊ะๆ
อืม
มีการให้น้ำในปริมาณที่เหมาะสมเป๊ะๆ
ค่ะ
และมีการเตรียมการก่อนการเก็บเกี่ยว เช่นดูระยะการออกดอกนะคะ ทุเรียนมี 7 ระยะ
อือฮึ
ระยะที่ต้องผสมเกสร
อา
ทำเป๊ะ
อืม
ระยะที่ต้องมีการปลิดผลอ่อนทิ้งนะคะ ไม่ให้มีการดึงธาตุอาหาร หรือว่า
อืม
ระยะที่ต้องเฝ้าระวังศัตรูพืช เฝ้าระวังหนอนเจาะทางใต้มีการระบาดเยอะมาก ส่วนนี้ก็มีการดูแลพิถีพิถันเป๊ะๆ พอผลผลิตทุเรียนหาดยายออกมา ก็จะออกมาแบบมีคุณภาพดี โดยมุ่งว่าทุเรียนทั้งสวนต้องสามารถซื้อขายคาร์บอนเครดิตได้คืออายุทรงต้นความสูงของต้นทุเรียนที่หาดยายเนี่ยจะต้องมีความสูงพอเหมาะ นะคะ มีอายุที่พอเหมาะ มีทรงต้นที่ถูกหลักเป็นทรงฉัตร
อืม
เขียว
อืม
ดูดซับ
โอ้โฮ
ความชื้นดี คือพอแบบนี้พอเราการจะซื้อขายคาร์บอนเครดิตกับองค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกอะค่ะ ผู้ประเมินดูอะเขาจะมาดู แต่ตอนนี้ส่วนนี้อยู่ในระหว่างการที่ทำตรงนี้ควบคู่ไปกับ
อ๋อ
การขายทุเรียนของตัวเอง แล้วเขาก็ต่อยอดตรงนี้เข้ามา
ค่ะ อื
นะคะอันนี้เป็น
ม
part หนึ่งของทุเรียน อีก part หนึ่งเป็นของมะม่วงค่ะ
ค่ะ
มะม่วงเนี่ยจะอยู่ที่อำเภอพร้าวนะคะ จังหวัดเชียงใหม่
อา
เป็นแปลงใหญ่มะม่วง ก็ทำเรื่องคล้ายๆทุเรียนแต่เราเปลี่ยนสินค้า เขาก็วางแผนเหมือนกันค่ะ แต่อยากจะมีธีมตัวเอง มีประเด็นตัวเองที่มุ่งชัดไปเลยว่าหากจะทำมะม่วงส่งออกอย่างเดียว เหมือนที่เคยทำเขาก็รวยอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ
เขาไม่ได้มีปัญหา
อา ค่ะ
แต่ถ้าเขาควบคุมการจัดการ ลดปริมาณคาร์บอนให้มันคาร์บอนต่ำ low carbon ทีนี้มะม่วงข้อสำคัญค่ะที่ต่างจากทุเรียนคือมะม่วงต้องมีการห่
อ๋อใช่ๆอา
อช่อผลด้วยถุงกระดาษ
ใช
ค่ะป้องกันแมลงวันทองไม่ให้ติดไปมะม่วงเขาจะต้องห่อทุกลูกทุกผล
่ ค่ะ ค่ะ
แล้วห่อให้ตรงเวลา ทีนี้ผิวก็จะออกมาสวยก็สามารถไปขายได้
อืม
ซึ่งวิธีการทำเรื่องของ low carbon นะคะมันเป็นอีกศาสตร์หนึ่งในศาสตร์สุดท้ายแล้วค่ะไปปลายทางว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเราต้องควบคุมนะคะปริมาณของก๊าซเรือนกระจกในสวนเนี่ยไม่ให้มากเกินไปพอเราประเมินดูถ้ามันโอเคมันจะสามารถซื้อขายคาร์บอนได้ในอนาคต
อืม
เขาถึงเรียกว่าคาร์บอนเครดิต
อา
แต่ว่ามันเป็นการซื้อขายในอากาศ
ค่ะ
มันไม่ได้มาขายลูกทุเรียนไม่ได้มาขายลูกมะม่วงแต่ตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อืม
เกษตรกรสองสวนนี้กำลังทำ
นี่
และกำลังจะบอกว่ามันคือเวนึงมันคือวิธีการหนึ่งของการทำเกษตรมูลค่าสูงจริงๆ
อืม ค่ะ
ซึ่งห่วงไปถึงเรื่องของสิ่งแวดล้อมห่วงไปถึงเรื่องของการจะต้องปรับตัว
อา
นะคะเพราะตอนนี้ถ้าเราไม่ปรับตัว ต่อไปเราก็ต้องโดนบังคับให้ปรับตัว
อืมด้วยสภาพที่ต้องวิ่งมาหาเราเองแบบนี้นะคะก็จะต้องปรับตัวทีนี้ก็จะมีคำถามอีกหนึ่งค่ะว่าถ้าหากว่าเกษตรกรบางท่านที่อาจจะไม่ได้คำนึงถึง3ปัจจัยไม่ว่าจะเป็นโลกร้อนก็ดีนะคะหรือว่าเศรษฐกิจหรือว่าเทรนด์เรื่องของสุขภาพกำลังมาและยังขายแบบเดิมเนี่ยเขาจะเป็นยังไงบ้างอะคะถ้าเขาไม่ได้ปรับตัวค่ะ
ถูกต้อง ค่ะ ค่ะ คืออย่างแรกเนี่ย mindset
อืม
ของเจ้าของสวนหรือกลุ่มเกษตรกรอยากจะทำให้รายได้เพิ่มขึ้นก่อนหรือเปล่าตอนนี้ผู้บริโภคคือการตัดสินใจที่ความพึงพอใจนะคะ
อืม เรื่องของการแปรรูปแบบเนี้ยค่ะถือว่าเป็นการเพิ่มเกษตรมูลค่าสูงด้วยไหมคะ
ข้อสำคัญของการแปรรูปในยุคปัจจุบันที่จะตอบสนองให้เกิดสินค้ามูลค่าสูงได้คือ
ปัจจัยอะไรที่จะทำให้การที่เราทำเกษตรมูลค่าสูงเนี่ยประสบความสำเร็จค่ะ
อันนี้เป็นคำถามที่ดีมากนะคะแล้วก็ถูกถามบ่อย